ตอนนี้ทางเกมนะครับก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เป็น episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะ เออ มีอะไรบ้างดูฮะ น่าจะเป็น unit นะครับ เป็นสตรีมเมอร์นะฮะ cameraman นะ Scientist Clockman อ๋อ อันนี้คือกล่อง crate สินะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Shadow ที วี Man เดี๋ยวนะ ตัวไหนคือ Shadow Future Last Clockman แล้วก็ Future Crate เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคือกล่องใหม่เหรอ เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ อ๋อ นี่ไง Streamer นี่ผมซื้อไปแล้วนะครับ Streamer Cameraman นะครับ เป็นระดับ Exclusive นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม stat เขาเหมือนกับตัว Engineer จังเลย อย่าบอกนะว่าตัวนี้มัน spawn unit ออกมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห ตัวเยอะมาก คือในคลิปที่แล้วที่ผมลง toilet ไปคือผมสุ่มไง แล้วคือตัวเยอะมากยังไม่ทันแบบได้เคลียร์เลยนะฮะ นี่นี่นี่ตัวนี้ Future Crate นะครับ ก็คือเป็นกล่องแบบโลกอนาคตนั่นเอง อันนี้คือกล่องเก่าไง อันนี้กล่องใหม่นะครับ ซึ่งโหเดี๋ยวนะ ใช้ สามพัน เลยเหรอ คือเดี๋ยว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 คืออันนี้ใช้ สามร้อย สิบกล่อง สามพัน อืม ใช้นาฬิกาตัวนี้ เออ แต่คืออันเนี้ยได้หนึ่งเองนะ ใช้ สามพัน ก็คือหนึ่งกล่องตัวนี้เท่ากับ สิบ กล่องตัวนี้ สิบ กล่องตัวนี้เท่ากับ หนึ่ง กล่องตัวนี้โอ้เดี๋ยวทุกคนดูแล้ว สาม กล่องใช้ เก้าพัน สิบ กล่องใช้ สามหมื่น โอ้โห คือมันมีโอกาสได้ โอ้โห Golden Future Last Clockman นะครับ เป็นระดับ Godly นั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือเกมเพิ่งรีมาเมื่อวาน ตอนนี้คนได้ไปแล้ว สองพัน กว่าคน ผมบอกเลยว่าค่อนข้างได้ง่ายเหมือนกันนะ เออ คุ้มที่จะเสี่ยงเหมือนกัน ผมไม่แนะนำให้เติมแล้วกันนะครับ กล่องนี้ผมว่าสามารถเก็บได้ แต่ใครที่เป็นเทพทรูนะ ก็สามารถเติมได้ เออ นะฮะ อ่ะ แน่นอนว่ามันมีระดับเป็น mythic นะครับ อ่ะ mythic กับตัว godly ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวเกลือ พูดง่ายๆเลยคือตัวเกลือ ก็คือตัว mythic นะ ตัวที่ดีก็คือตัว godly มี สองตัวให้เลือกนะครับ สมมุติว่าผมเปิดไปหนึ่งกล่องตัวนี้นะครับ ผมจะสามารถได้ mythic เลยนะครับ เพราะว่าผมมองเลยว่า mythic เนี่ยเป็นตัวที่น่าจะได้ง่ายแล้วนะฮะทุกคนครับ มี สองตัวให้เลือกอ่ะ คือถ้าคุณดวงดีคุณก็ได้ godly ถ้าคุณซวยหน่อยคุณก็ได้ mythic นะ แต่ผมมองว่า mythic ตัวนี้สวยนะ คุณดูสิ damage อยู่ที่ หกหมื่น เลยนะ โอเค เป็นตัวที่น่าเก็บนะ ส่วนไอตัว Time Crate ของผมนี่ก็คือ <laughs> ผมไม่อยากจะคุยฮะ คือเปิดไปก็เกลือนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแบบเปิดแบบดุๆเลยดีกว่า อ่ะ โอเค ทุกคนครับ ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะลองใช้เลยเพราะว่าผมมี clock ตรงนี้พอดีเลย ผมมีนาฬิกาอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ ซึ่งผมจะได้หนึ่งกล่อง อ่ะ ผมซื้อหนึ่ง โอเค ได้หนึ่งกล่องมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่า นี่ฮะ มาฮะ ฟึบคือ โอ้ นี่ไง เดี๋ยวนะอ่า Shadow ที วี Man ผมก็ได้มาแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ต้องบอกกันว่ามันเข้ามาในในตู้สุ่มนะครับ ตู้สุ่มทองนั่นเองนะ ก็ไปหาสุ่มกันได้นะ ผมบอกเลยว่า ได้ไม่ยากทุกคนมันมันง่ายๆ อันนี้นะครับ นี่ไง ผมได้มาแล้ว ผมขอเซตตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยแตกแตกไม่ไม่ไม่ยาโอ้ยเกือบ เกือบ ทุกคนเกือบ เกือบลืมไปแล้ว ว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน เออ โอเค โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้ หลุดรัวๆขาย โอเค วางไปเลย นะครับ อ่ะเขาวางตรงนี้นะครับ นี่ spawn มาแล้วนะครับ Streamer Drone นะฮะ นี่คือหน้าตานะ หน้าตาก็แบบน่ารักเกินนะครับ โอเคดู stat กันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ นี่ไง เลือดของเขาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ดี พี เอส น่าจะเป็นการโจมตีนะ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เขาโจมตียังไม่ได้นะครับ cooldown สองวินะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ย ระยะในการรักษาคืออะไรครับทุกคน ระยะในการรักษาหกเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาทำการรักษา unit ได้ด้วยนะครับ ใช่ไหม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันรักษาอะไรนะเออ โอเค อัพไปเลยเป็นเลเวลสองนะครับ ฟึบ โอเค ตอนนี้นะครับเลือดเพิ่มมาเป็น ห้าพัน นะครับ เฮ้ย ดี พี เอส เพิ่มมาแล้วเป็น หนึ่งพัน นะ โจมตีได้ด้วย cooldown การโจมตี หนึ่งจุดห้า วิ แล้วก็ระยะการรักษาอยู่ที่ แปด นี่ฮะ หน้าตาโดรนเลเวลสองแล้วนะตอนนี้ โอ้โห โคตรเท่ฮะ ผมบอกเลย นี่คือการโจมตีเลเวลสองนะครับ นี่ปล่อยเลเซอร์อย่างนี้เลยนะครับ เออ <laughs> ทีเดียวตาย โอเค เดี๋ยวอัพต่อเลยนะครับ อัพเป็นเลเวลสามใช้เงิน สองพัน นะครับ ฟึบ โอเค ตอนนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ เลือดของเขานะ โจมตี สองพันห้าร้อย นะครับ cooldown หนึ่งจุดสองห้า วิ ระยะการรักษาอยู่ที่ สิบ ผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันคือวงอะไรนะครับ ใครที่เข้าใจก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ อ่า เพิ่มมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นโดรน วี สอง นะครับ ก็คือมี สอง ปืนนั่นเองนะฮะ โอเค อุ้ยอุ้ยตอนนี้หลุดรัวเลยครับ หลุดรัวเลย ต้องอัพแล้วนะครับ อัพแล้ว ต้องอัพแล้ว ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โหเอ้ย เวลตันแล้วนะครับ อู้ เลือด สี่หมื่น นะครับ โจมตี ห้าพัน cooldown หนึ่งวิ อู้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือระยะวงอยู่ที่ สิบสอง สินะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมเอาเข้ามาเพิ่มได้ไหม เออ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิ วางได้กี่ตัว อ๋อ สามตัวนะครับ สามตัว โอเค อ่า ทุกคนครับ ตัวต่อไปของเราก็คือ Shadow ที วี Man นะฮะ โอ้โห นี่เป็นตัวระดับ mythic ที่เราสามารถหาได้ในตู้ของเรานั่นเองนะครับ มาวางอยู่ที่สอง อู้ นี่คือหน้าตานะครับ อ่ะ วางไปเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ โอเค นี่ทำการฉายรังสีอย่างนี้ Damage หนึ่งพัน ในเลเวลหนึ่งนะครับ ระยะ ยี่สิบ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะ คือทำไมแกน่ารักจัง อ่ะ อัพไปเลยนะครับ เวลสองนะครับ damage สองพัน นะครับ คือระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม cooldown ศูนย์จุดห้า นะฮะ โอ้โห แล้วคือโดนยิงแบบฟรีๆ คือมันมันดูแปลกๆไหมตัวนี้ <laughs> ทำไมมันดูไม่โหดเลยวะทุกคน โอเค อ่ะ อัพไปเลย อุ้ย damage สองพัน เหมือนเดิมเลเวลสามนะครับ เลเวลสาม damage สองพัน ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อัพต่อไปเลย มา อัพต่อไปใช้ สี่พัน โอ้โห เวลต่อไปใช้เงินเยอะมาก เดี๋ยวขอดูข้างหลังก่อน ข้างหลังจะแตกไหมเนี่ย ไหวไหม เออ ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเค น่าจะไหวอยู่นะ นี่ อุ้ยโห ยู เอฟ โอล่องหนด้วย นี่ นี่ มาดิ มาดิ เรามากันเป็นกอง นี่ ชน นี่ โอเค ไหวครับ ไหวแน่นอน โอเค ขออัพเงินก่อนแล้วกัน มา มันดีเพราะว่ามันโจมตีเป็น เอ โอ อี นะครับ ถึง damage เขาจะแบบว่าไม่ได้แบบดูฉูดฉาดมากนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ โอ้ อ่ะ แต่ก็คือมีข้อเสียคือเขาไม่ได้ป้องกันการโจมตีอะไรเยอะแยะนะฮะ โอ้โห โอ้โห เออ ได้อยู่ อัพเลยฮะ โอ้ ตอนนี้ max แล้วนะครับ เลเวลห้า damage เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ระยะอยู่ที่ โอ้ ระยะค่อนข้างโอเคเลยนะ ระยะใหญ่มาก cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ โอ้ ใช้ได้ อย่างนี้ผมกด auto skip ได้เลยนะ โอเค ถือว่านายมาแบกเราอยู่นะ ถึงนายจะแบบว่าตัวเล็กกระจิ๋วหลิวนะครับ Future Last Clockman นะครับ ระดับ mythic นะครับ นี่คือหน้าตา โอ้โคตรเท่ ดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขามี skill มาด้วยนะครับ เฮ้ย ขอลองใช้ได้ได้ไหม ฟึบ หยุดเวลา ฮะ เดี๋ยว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  คือทำไม unit มันล่องหนน่ะ เดี๋ยวนะทำไม toilet มันล่องหน ผมพูดผิด เดี๋ยวนะ เฮ้ย คือมันทำให้ toilet หายไปด้วยนะครับ โอ้โห cooldown สองร้อยแปดสิบสอง วิ ซึ่งใช้ตอนใช้คือ สิบ วิ โอ้โห ตอน cooldown เยอะมาก โอเคนะครับ เลเวลหนึ่งของเขาเนี่ย damage อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ระยะ สี่สิบ cooldown การโจมตีอยู่ที่ หนึ่ง วิ เดี๋ยวนะ มี toilet slow ด้วยนะครับ slow ที่ ห้าสิบห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ โอเค ผมขออนุญาตอัพต่อเลยแล้วกันนะครับ ไปเป็นเลเวลสองนะครับ damage ตอนนี้ หมื่นสองพัน นะครับ ระยะ สี่สิบห้า cooldown หนึ่ง วิ toilet slow ห้าสิบห้า เหมือนเดิมนะฮะ ดูการโจมตีฮะ เหมือน The Flash เลย ดู นี่ slow slow ตีเป็นลายตัวนะครับ อือหือ โอเค เป็น mythic ที่ใช้ได้เลยนะ นี่ slow ไหม slow ไหมโอเค ถือว่า slow เร็วอยู่ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปเลเวลสามนะครับ ใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage เพิ่มมาเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ เยอะมาก ระยะ สี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ toilet slow เหมือนเดิมครับ ห้าสิบห้า นะ ใช้เงิน แปดพัน นะครับ อ่ะ โจมตีเหมือนเดิมนะครับ อู้ damage เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยนะ จาก สองหมื่นห้าพัน เพิ่มมาเป็นอีก สองหมื่นห้าพัน รวมกันเป็น ห้าหมื่น นะครับ ระยะ ห้าสิบ cooldown หนึ่ง toilet slow ห้าสิบห้า ฮะ ดูการโจมตีนะ โอ้โห โดนผมคือดุมาก ทำไปเล่นไปนะ โอเค อัพต่อไปใช้เงิน หมื่น นะครับ ในเลเวลห้า นะ ฟึบ โอเค ตอนนี้ตัน โอ้โห damage หกหมื่น นะฮะ ระยะ ห้าสิบ cooldown หนึ่ง นี่ครับ toilet slow ห้าสิบห้า นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองวางเขาหลายๆตัวได้ไหมอ๋อ คือ คือถ้าเรากดตัวนี้ไปนะครับ มันจะทำการหยุดเวลานะครับ สิบ วินะครับทุกคน แล้วก็โจมตีด้วยสายฟ้าอันทรงพลังด้วยนะ อ๋อ โอเค ผมว่าแล้วทำไม toilet มันตายนะ ก็คือเป็น skill ของเขานั่นเองนะฮะ ผมนึกว่าเขา bug นะตอนแรก ที่แท้เขาเป็น skill ของเขานั่นเองนะครับ เหมือนเป็น skill สายฟ้านะ โอ้โห ทุกคนว่าจะหลุดไหม ทุกคนว่าจะหลุดไหม <laughs> ผมกลัวหลุดจัง หลุดไหม โอ้โห คือโดนผมมันช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ my god หลุดไหมเนี่ย อย่าหลุดนะ โอ้ไม่ ผมต้องใช้ skill แล้วฮะ ฟึบ โอ้นี่ฮะดู โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง โอ้โห ลดไป โอ้โห ลดไปห้าแสนก็ใช้ได้อยู่นะ แต่คือเลือดสิบหกล้านไง เออ โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยเราก็สามารถเคลียร์ toilet ออกไปได้นะครับ จะได้เหลือแค่บอสมันเนาะ กับลูกกระจอก เออ แต่ลูกกระจอกมันก็เลือดเลือดเยอะอยู่นะ โอเค มา น่าจะเหลือแค่บอสตัวเดียวนะครับ มา กองกำลังโดนตอนนี้กำลังโจมตี โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำครับตอนนี้ ลงมาเป็นสิบสองล้านแล้วนะครับ โอ้ย จะไหวไหมฮะ มาดูกันฮะ ผมต้องขายออกไปละ ขาย ขาย อ่ะ แล้วก็วางเพิ่มไปนะฮะ อัพไปเลย โอเค วางเพิ่มไปอีก อัพไปเลยนะฮะ โอเค น่าจะหรูหรามะพร้าวแก้ว โอเค เราชนะแบบชิวๆ โอเคครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับอัปเดตครั้งนี้ ผมบอกเลยว่ามีอะไรเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ยังมีกล่องใหม่เข้ามาด้วยนะ ก็ใครสนใจยังไงก็ดูผมแล้วก็ไปซื้อกันได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะ โอ้โห แล้วโดนก็คือขยันเกิน